แบ่งมาอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมองค์ Channel นะครับ
มีใครบ้างสมาชิก
แม่ไม่ต้องนับสมาชิก
มีสารถี คนนี้เป็นสารถี คนนี้ล่ะเป็นใครเนี่ย
คนหล่อ
จริงเหรอ ไหนเก๊กหล่อสิ เก๊กหล่อสิ แล้วคนนั้นน่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ
เป็นราชาจีบสาว
<laughs> อ่ะ เอาไป
วันนี้บอกเลยนะครับว่าผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอันเอ้ยแบบนึงที่อนุสาวรีย์นะครับ บอกเลยว่ารสชาติเด็ดมาก
จริงเหรอ
ทำเหมือนที่
เด็ดแค่
นี่นะครับ วันนี้ผมจะพาไป อนุสาวรีย์กินก๋วยเตี๋ยว
มีใครไปบ้างคะ
แม่พ่อแล้วก็ผมคนหล่อแล้วก็
ราชาจีบ
ราชาจีบสาว แล้วก็ย่าครับ แล้วก็
และแล้วเราก็ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เฮ้ยเออได้
กินอะไรกันนะก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
กินสู่สมรภูมิเอาตัวรอดครับ สู่สมรภูมิเอาตัวรอด
ฮะ นั่งหลายคนมีโต๊ะใหญ่นะจ๊ะผู้ต่อเรือเชิญตามนี้ ด้านขวามือเดินเข้ามาเลยครับตกหมูตกเนื้อต้มยำเย็นตาโฟมีนะจ๊ะเชิญครับ วันนี้มาถึงละร้านก๋วยเตี๋ยว
เรือทอง
เรือทองอ่ะนี่ มีแม่ปูนะจ๊ะพี่ตั้ง
อยากอร่อยอร่อย
ต้นน้ำแล้วก็ย่าเซตแรกอันเนี้ย อันนี้คือแค่เซตแรกเบาๆตรงนี้แหละ